สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูผักเคล นี่ จะพามาดูผักเคลของทางสวนของเรา ก็จะประมาณนี้ ผักเคลทางสวนของเรา นี่เลยจ้า นี่ ผักเคลของเราจ้า ผักเคลมีประโยชน์เยอะแยะเลย ดีต่อสุขภาพ นี่ ใบก็จะประมาณนี้ วันนี้พามาชมผักเคลของทางสวนของเรา นี่ นี่จ้ะ น้องกำลังโตได้ที่แล้วนี่ เคลของทางสวนของเราก็จะประมาณนี้เลย ใบขนาดนี้เราก็จะเก็บได้แล้วจ้ะผักเคล วันนี้พามามีโอกาส ก็พามาอวดผักเคล สวยๆของทางสวนของเรานี่ ผักเคลสามารถกินสด แล้วก็เอาไปแปรรูป ได้ เอาไปปั่นเป็นน้ำผักผลไม้ ก็มีประโยชน์เยอะแยะเลยนี่ นี่จ้ะผักเคลของเรา นี่ผักเคลของเราก็จะประมาณนี้เลย สวยๆประมาณนี้เลยนี่ ทางสวนของเราก็จะ ปลูกให้เยอะกว่านี้เพื่อ ให้ ได้ กับความต้องการของลูกค้านี่จ้ะนี่ ใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ ผักเคลของเรานี่ นี่มีโอกาสได้พามาดูผักเคล อันนี้ก็เป็นอีก นี่จ้ะ เป็นผักเคลอีกเหมือนกันนี่จ้าผักเคลของทางสวนของเรานี่ แล้วเราก็จะมีเจ้าตัวน้องตั๊กแตน นี่ นี่จ้ะ นี่ผักเคลของเรานี่ สวยๆนี่ นี่ นี่จ้า ผักเคลนี่ บรรยากาศเช้าๆวันนี้ผักเคลสดชื่นนี่ มาอวดผักเคลกันเลยนี่จ้ะ นี่ผักเคลเรามีประโยชน์เยอะ นี่สวยๆ กันทั้งนั้นเลยนี่ผักเคล ตอนนี้ทางสวนมีสี่สิบแปดต้น นี่จ้ะ ผักเคลทางสวนของเรามีสี่สิบแปดต้นแต่เราก็จะพัฒนา ปลูกให้ได้เยอะกว่านี้ ปลูกให้ได้เยอะกว่านี้ นี่จ้ะ พุ่มสวยๆนี่เลย นี่จ้ะ นี่ผักเคลของเรา นี่ ใบก็จะประมาณนี้เลยจ้ะผักเคลนี่ เราก็จะแยกใส่กระถาง ออกแบบนี้จ้ะนี่ นี่เราก็จะแยกใส่กระถางให้น้องอยู่ต้นใครต้นมันเพื่อจะได้กินปุ๋ยแล้วต้นจะได้แข็งแรงมีใบสวยๆให้เราอันนี้คือ ผลงานของ ตะกะโตงกัด กัดกินใบชอบมาก ตะกะโตงชอบกินผักเคลมากนี่ นี่จ้ะ นี่ ผักเคลของทางสวนของเรา ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ต้นกล้าของผักเคลที่พร้อมลงปลูกนี่ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่จ้ะ เราก็จะทำการเอาลง ปลูก นี่ อันนี้ก็จะได้อีกประมาณแปดสิบกว่าต้นนี่จ้ะ ทางเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนี่ นี่จ้ะนี่ จะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูผักเคลของทางสวนของเรา แล้วก็จะมา อัปเดตผักเคลให้ เพื่อนๆ พี่ๆได้ดู กันทุกๆวันนี่ จ้ะ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะพามาดู ผักเคล ประมาณนี้จ้าก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า